นู่นหลุมหนึ่ง ที่มีต้นลำไยเป็นพืชแม่เลี้ยง พี่เลี้ยงมัน
แฮงคัก
แฮงแม่บ่ได้มาสองสามวันลูก เออพาลูกมารดน้ำต้นไม้ ขนาดลูกอยากก็ยังอยากมาอยู่ ใจสิขาด คนมักทำไร่ทำสวนเนาะ มาเกี่ยวหญ้าออกจาก เหง้าไม้ ลัดขึ้นมาอีก บ่ได้มาสองสามวัน รกไวคัก สิเข้าฤดูฝนก็ต้องทำใจนะ หว่างฝนตกใส่ว่างหั้นเนาะ หญ้าเกิดขึ้นมาแซมต้นไม้หลายคัก พาลูกมารดหลุมผักหวาน ย้านมันบ่รอด แต่ปานนั้นก็ยังเหี่ยวตายตั้งหลายต้น ดินมันบ่ดีหม้องนี้มันเป็นดินทราย รดน้ำลงไปก็เหมือนเราต้มน้ำร้อนลวกมัน ถ้าบ่ติดอีหลีก็สิได้เอามาแซมฤดูฝนนั่นแหละ เข้าฝนจังจังพู้นล่ะจั่งสิเอามาปลูกบัดนี้ แนวว่าเจ้าของสิบ่เป็นหยังนั่น ว่าสิบ่เจ็บบ่ปวดเนาะ ก็หามาปลูกเพราะว่าเจ้าของมีน้ำรดมัน ซื่อใจซื่อล่ะบัดนี้ บัดมันมาลัก อั่น ตายถิ้มตอนคนบ่สำบายซ้ำบัดนี้ ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปตั่ว อันใดสิพาลูกได้อยู่ได้กินไหม บ่หมั่นมื้อนี้ก็จักสิไปหมั่นมื้อใดเนาะ นี่ก็เคียแตงโมติดอยู่ลูกหนึ่งจักสิรอดบ่รอดไก่จิกซุมื้อ ต้นบักนาวหลังจากมาแต่งใบแล้วก็งาม ดกคัก ติดลูกดก นี่ก็ต้นมะกรูดบ่อยากให้สูงก็เลยมาแต่งกิ่งให้เตี้ย ตะไคร้ก็เหี่ยวเบิด คนบ่สำบายหลายมื้อ อื้อ ตะไคร้ข้อยเหี่ยวเบิด มะเขือก็แก่เต็มต้น คนบ่ได้มาเบิ่ง ให้ลูกรดน้ำต้นไม้ให้